โอเค วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับที่เอา Tesla ไปซ่อมแล้วรอ 70 วันนะครับ มีอัปเดต อันเนี้ยเป็นวิดีโอที่ผมคิดว่า จะเป็น part 1.5 จะไม่ใช่ part ที่ 2 นะ จริงๆ ตั้งใจว่าจะทำวิดีโอเนี้ย2 part เพราะกันว่ามีอัปเดตมาให้ทุกคนได้ทราบกันก็เลยเอามาเล่าด้วยว่าตอนเนี้ย เรื่องของการที่ดำเนินการซ่อมเนี่ย แล้วตอนเนี้ยรอเนี่ยมันถึงไหนแล้วครับ โอเค มาพูดถึงประเด็นของวิดีโอที่พูดถึงรออะไหล่ 70 วัน แต่ยังไม่มีอะไหล่ Tesla เนี่ยก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอพูดถึงเรื่องคอมเมนต์ก่อนก็คือ ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะครับทุกความคอมเมนต์ค่อยๆทยอยมาก็ได้อ่านแล้วก็เห็นความคิดเห็นหลากหลายมากนะครับ ตรงนั้นก็จะมี คอมเมนต์บางส่วนที่ จะพูดถึงว่าก็เลือกเองก็ ยอมรับอะไรแบบนั้นโอเคผม ไม่ได้ติดใจในเรื่องของการรอใช้ระยะเวลารอนานแต่แค่ว่า ในอันแรกอะที่ไปเคลมแล้วมัน 70 วันแล้วมันยังไม่ได้นะอันนั้นน่ะคือ มันรอแบบที่เราไม่รู้ว่า มันจะมีของมาเมื่อไหร่ถ้ารอนานแล้วเรารู้กำหนดแน่นอนนะอันนั้นอะผมไม่ติดใจอะไรนะคือถ้ารอแล้วแบบ ทางอู่บอกมาแบบ60 วัน 70 วันอะไรแบบเนี้ย ถ้าบอกมาตั้งแต่แรกเนี่ยว่าแบบรอประมาณนี้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวของจะมาแน่นอนเนี่ยอันนั้นอะไม่ติดใจอะไรเลยแต่คือกลับกันเนี่ย สิ่งที่เจอแล้วก็หลายคนเจอเนี่ยก็คือ มันเป็นปัญหาว่ารอแบบที่ไม่มีกำหนดแล้วก็ไม่ได้รับการอัปเดตอะไรเลยตรงนั้นนะที่มันเป็นประเด็นครับเมื่อกี้ที่เดินผ่านมาตรงพารากอนน่าจะเห็นแวบๆก็คือเขากำลังก่อสร้างเป็น งานตรุษจีนแต่คือตรง ที่เป็นทางเชื่อม สยามเซ็นเตอร์กับสยามดิสคัฟเวอรี่เนี่ยก็คือตรงนี้ จะบอกว่าเป็นตรุษจีนไหมก็ไม่เชิงก็คือน่าจะเป็น ตรุษจีนบวกกับวาเลนไทน์เพราะว่ามีมังกรแต่เป็นสีชมพูมีหัวใจตรงนี้ก็เรียกว่าจัดงานล่วงหน้าไป2งานล่วงหน้ารวดเลยทีเดียวนะคือตั้งแต่ตอนซื้อที่กดจองรถอ่ะเราสองคนตอนกดจองรถเรารับสภาพกันอยู่แล้วว่าเทสลาเนี่ยยังไงซะ1ปีแรกอ่ะมันไม่มีทางที่จะสมบูรณ์แบบมันไม่มีทางที่มันจะไม่ตกตะกักตรงนั้นเรายอมที่จะแบบโอเคเรารู้ชะตากรรมอยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะรอนานเรื่องอู่เรื่องอะไรเรื่องซ่อมเพราะว่าศูนย์บริการก็วันที่จองยังไม่มีศูนย์บริการเป็นเรื่องเป็นราวด้วยซ้ำซึ่งอันนั้นอ่ะไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีประเด็นอะไรเรารับสภาพอยู่แล้วอย่างที่บอกแต่คือไอ้เรื่องว่ารอแบบที่ไม่มีกำหนดนี่แหละที่ทั้งอู่แล้วก็เทสลาควรจะปรับปรุงให้กับตัวของลูกค้าที่เขาไปรอซ่อมอ่ะรออย่างมีกำหนดตรงนั้นซึ่งตอนเนี้ยพอตอนเนี้ยที่เราพูดถึงกันไปเนี่ยว่า ตอนนี้มันมี 3 บริษัทนะก็คือเป็นของ MMS ของ S แล้วก็ของ Masterpiece แล้วก็เห็นทาง TA ของ Tesla ก็มาประกาศว่าตอนนี้โอเคตัวศูนย์บริการของ Tesla ที่รามคำแหง ก็เป็นศูนย์ซ่อมตัวถังแล้วก็สีของ Tesla ด้วยก็รวมทั้งหมดตอนนี้ก็จะเป็นมี Official ของ Tesla ที่รามคำแหงแล้วก็บวกกับตัวของ 3 บริษัทที่เป็น partner กับทาง Tesla ตรงนั้น ซึ่งตรงเนี้ยพอเราเห็นในช่วงหลังอ่ะ ทางอู่ที่เขาเป็น partner ใหม่ๆอ่ะเขาก็มีการปรับปรุงนะมันไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ปรับปรุงอะไรในการที่แบบเร่งการซ่อมเนี่ยให้มันใช้ระยะเวลาน้อยๆมันจะไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมาอย่างที่ผมเจอแล้วก็ที่หลายๆคนเจอเนี่ยที่มันรอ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 ซึ่ง พอทำวิดีโออันนั้นออกไปเนี่ยก็ อ๋อมันเป็นจังหวะโบ๊ะบ้ามากเบื้องต้นเนี่ยพอทำวิดีโอไปเนี่ยทางแล้วผมใน Facebook ผมแท็กไปทั้ง 3 เจ้าเลยก็คือให้รู้เลยว่าเนี่ยเราพูด ทั้ง 3 เจ้าอยู่แต่คือ 2 เจ้าหลักๆก็คือ MMS กับทาง S เนี่ยก็มีทาง S ที่มาตอบซึ่ง สิ่งที่ S ตอบเนี่ยก็โอเคเข้าใจได้คือตัวของกระจกของ Tesla Model 3อ่ะ มันมีจังหวะสะดุดในการนำเข้าจริงๆมันเลยทำให้มันเลื่อนไปเรื่อยๆซึ่ง วันที่ผมลงวิดีโอไปคือวันพฤหัส แล้วก็ทาง S มาตอบผมเข้าใจว่าไม่แน่ใจว่าเข้าใจว่าวันพฤหัสวันนั้นเลยอ่ะที่ลงตัววิดีโอไป แล้วก็วันเสาร์ ทาง S ก็โทรมาบอกว่าพร้อมที่จะให้เอาตัวรถเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนกระจกแล้วก็ซ่อมตามจุดต่างๆที่เราจะเคลมรอบๆรถได้แล้วตรงนั้นตรงเนี้ยก็เลยมาอัปเดตครับว่าตอนเนี้ย เดี๋ยวกำลังจะเอาตัวรถเข้าไปในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็ระยะเวลาเบื้องต้น ที่ S บอกมาเบื้องต้นเนี่ยก็คือจะใช้ระยะเวลาซ่อมเนี่ยประมาณ 7-10 วันก็น่าจะเสร็จก็เดี๋ยวไปอัปเดตใน part ที่ 2 อีกทีหนึ่งนะเกี่ยวกับการทำเคลมซ่อมเทสลาตรงนี้นะ โอเคนี่มาเจอลิฟที่ร้าน Blink 7 อยู่ดีก็พาเข้าเรื่อง Apple Vision Pro ก็ไหนๆแล้วก็ให้คุณผู้ดูได้รู้ไปด้วยว่าเราคุยอะไรกัน
อ๋อ ก็ เรื่อง OS คือส่วนตัวผมมองแล้วว่า OS มันตอนนี้มันยังกากอยู่ เหมือนยังกักกักอยู่อ่ะ เอาแค่แบบจากดูรีวิวดูของเมืองนอกของฝรั่งเนี่ย ก็เนี่ยมันมีความรู้สึกประมาณนั้น
ผมพูดถึงไปในวิดีโอล่าสุดที่แบบเอ้ยพอดูเนี่ยรีวิวตุ๊ดๆเราก็บอกเอ้ยมันน่าจะยังไปได้อีกไกลแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้พูดอ่ะในวิดีโอนั้นน่ะก็คือ ไอ้เรื่องว่าใช้มือใช้ตาแล้วเราพูดถึงว่าใช้เสียง
ใช่ แล้วก็อย่าง Gesture Control ก็รู้สึกว่ามันกากๆไปหน่อยมันแบบ
แต่จริงๆมีอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้พูดก็คือมันจะถึงจุดที่สามารถรู้ได้ไหมว่าเราเตะเท้า
ผมว่าก็น่าได้อยู่เพราะกล้องมันจับมือได้ไงก็จับขาได้
แต่แค่แบบมองไปแล้วเตะเท้าหรือแบบมันอาจจะมีเซ็นเซอร์อะไรที่มันรู้เรื่องการเคลื่อนไหวอ่ะ
ผมว่าจริงๆมันก็น่าจะมีแหละน่าจะได้น่าจะได้
แต่โอเคตอนเนี้ยครึ่งบนเนี่ยมันเห็นแล้วว่ามือ ตาเนาะที่ Apple ทำTouch ID Face ID อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยครึ่งบนของร่างกายได้แล้วส่วน Vision Pro มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ จะสามารถมา ช้อปปิ้งออนไลน์ได้ที่ร้าน Blink 7 ไหมครับ
ก็ตอนนี้512ไม่มีแล้วมันเดี๋ยว256
ใครสนใจก็มาได้ ราคาให้ไปดู
ในเพจดีกว่า
ในเพจของ Blink 7
หรือถามมาทางไลน์ก็ได้ครับ
เพราะว่าราคาพอเป็นลักษณะนี้มันก็แบบ ไม่คงที่เท่าไหร่ คือเราดูแบบจากที่แบบ คนเอาไปลองใช้บนเครื่องบินอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบ มันไม่ make sense อะในการเอาไปใช้งาน
คือบนเครื่องบินมันไม่นิ่งแต่โฆษณาของ Apple ก็มีใช้บนเครื่องบินนะไอ้คลิปล่าสุด
ไม่มี คลิปล่าสุดไม่เห็นแต่คือถ้าจะใช้อ่ะ
เมื่อคืนหรือเมื่อเช้าเนี่ย
คุณต้องหัวนิ่งมาก คุณห้ามขยับหัวเยอะ นึกออกปะเพราะว่าขยับหัวเยอะ
โหแล้วตอนตกหลุมอากาศอ่ะ
ขยับไปด้วย
ก็ไม่รู้ว่าต้องลองดูผมคุยกับ
นั่นน่ะ
น้องที่อยู่ที่นู่นที่มันได้ไปลองของใน Apple Store อ่ะ คือเท่าที่ฟังมันพูดกับ ที่รีวิวเนี่ยเขาบอกว่ามันคนละรู้สึกความรู้สึกกันเลย
เห็น ใช่ใช่
เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ที่เขาแคปวิดีโอที่มันอัด capture วิดีโอออกมาให้เราดูกันเนี่ย มันผ่าน AirPlay ด้วยแล้วมันก็แบบ มันมีความแหลก
ไอเรื่องนั้นน่ะเฉยๆแต่หมายถึงว่าเวลาคุณมองไงแล้วแบบโอเคจออยู่เนี้ยใช่แต่แบบคุณขยับหัวเนี่ยมันไม่เหมือน คุณจออยู่เนี้ยคุณก็ยังเห็นแต่คือพอเป็นกลอยอ่ะในอากาศอ่ะ
นั่นแหละก็คือเนี่ยแหละที่อยากลองเพราะว่าเราเคยชินกับการที่จอภาพมันอยู่นิ่ง
นั่นน่ะ
เรายังไม่เคยได้ลองอะไรที่
ไม่เป็นไรเราขอชินแบบนี้เราไม่เอาอันนู้นเพราะมันทำงานไม่ได้แต่ใช้ดูแบบทั่วไปอ่ะโอเค
ไม่รู้ไงต้องลองไง
ไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าทำงานเฉยๆแล้วก็
ต้องลองไง
ไม่รู้จะซื้อสมมติ อะไรอ่ะเหมือนที่แบบเห็นตั้งแต่ในรีวิวที่แบบ ดูหนังใน Apple TV โหจอใหญ่มากโอเคไม่เป็นไรถ้าเรามีตังค์ขนาดนั้นเราซื้อทีวี100 นิ้วก็ได้ สบายกว่า
feeling มันไม่เหมือนกัน
ไม่งกด้วย
คือเอาง่าย
ให้ดูกับใครก็ได้
เอาง่ายๆที่ผม เห็นว่าแตกต่างคือถ้าสมมติว่าดูหนังมาเวล ฉากไอ้ ambient ข้างหลังเนี่ยมันจะเปลี่ยนเลย
อืม อ๋อ
เห็นที่
อันนั้นนิดหน่อย
เห็นมีคือ มีอันนึงที่มันเป็นอเวนเจอร์ภาคที่อยู่นิวยอร์กอ่ะ ที่ตึกอเวนเจอร์มันมีฉากหนึ่งที่แบบเปลี่ยนฉาก
อ่าอ่าพักหนึ่ง
ambient ทั้งอันเลยอ่ะให้เป็นอยู่ในห้องของโทนี่สตาร์กอ่ะ
อ่า อ๋อ
อันนั้นผมรู้สึก
อันนั้นของจริงเปล่าหรือของใน
ของจริง
Disney Plus ที่นู่นใช่ไหม
รู้สึกว่าเป็นดิสนีย์พาที่นู่นหรือว่าในของ Apple อันนี้น่าจะเป็นของดิสนีย์นะ
เออก็รอดู
มันเปลี่ยนฉากแบบอลังการข้างหลังเลยแต่คิดว่า ของเราเป็นไอเนี่ยดิสนีย์พัทแบบเกรดต่ำอ่ะ
เก็บตาม
ก็คงไม่ได้หรอก เพราะกว่าเขาจะพัฒนาไปถึงนี่ก็ นานอ่ะ
โอเคเรื่อง Tesla เนี่ยครับ เดี๋ยวก็นอกจากเรื่องของที่จะทำรีวิวเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมเนี่ยที่ส่งซ่อมตัวของรถนะตรงนั้นก็อันเนี้ยให้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่มี Tesla แล้วก็เดี๋ยวคงมีวิดีโอที่พูดถึงนะครับ เกี่ยวกับตัวของ Tesla เนี่ยว่า 1 ปีของ Tesla ในประเทศไทยเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยผมให้คะแนน เกี่ยวกับ 1 ปีของ Tesla เนี่ยเป็นยังไงบ้างในแต่ละหัวข้ออันนี้ก็เดี๋ยวมา list กันนะครับว่ามีหัวข้ออะไรบ้างแล้วก็ให้คะแนนกันเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็มี list ไว้ในใจบ้างแล้วว่าเราจะพูดถึงข้อนี้หัวข้อนี้หัวข้อนี้ของ Tesla ในไทยนะครับเรื่องของการใช้รถในประมาณเนี่ย1ปีเนี่ยก็เดี๋ยวคงมีหัวข้อเรื่องของ งานซ่อมอะไรพวกนี้ รวมเข้าไปด้วย ตรงนี้ก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอัปเดตของ เป็น part ที่ 1.5 อย่างที่บอกเกี่ยวกับเรื่องการส่ง Tesla ไปซ่อมนะครับ ตรงนี้ก็ฝากติดตามกันด้วย เดี๋ยวตอนที่ 2 มาจะได้ไม่พลาดกดกระดิ่ง notification เนี่ยสำหรับคนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ก็กดกระดิ่งกันไว้ได้เลย จะได้ไม่พลาด เวลามีอัปเดตใน part ที่ 2 แบบที่เป็น full version ออกมานะครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ